ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมนะเป็นปอยช่องน้ำมันซิงนะครับผม วันนี้จะมาแจก Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า อีกแล้วแต่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคันมานะครับ คันนี้เป็นเอ่อตัวเฟรมใหม่นะครับ คันนี้ก็ทำโดยแสนนัทนะครับอ่าแล้วก็เป็นล้อโม่ครับ แล้วก็ล้อหลังก็เป็นโม่เหมือนกัน โม่เล็กโม่ใหญ่ ยางเป็นยาง drag นะครับ คันนี้เป็นแนว drag นะครับ แบบ หนึ่งจุดเก้า สนามอะไรประมาณเนี้ย แบบไม่ open อะไรประมาณเนี้ย เข้าใจใช่ไหมเออ <laughs> ข้างหน้านี่ก็เป็นชุดค้ำบาร์ของ iron bar นะครับ เอาหน้าออกในคันนี้แปลงหน้าไม่เป็นนัด
ไม่แปลง
ให้แปลงหน้าหน้าเดิมๆนะ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงใสนะครับผมนี่ใสจริงๆแต่มองไม่เห็นเลยนะ เย็ดเคไม่นัดใครเดินใครเดินโทโบเนี่ย
เดินเองเลย
เย็ดเค ขยันจังวะพี่ เย็ดแล้วมีตรงนี้ขยายด้วยนะ เก็บงานด้วย เฮ้ยพี่เก็บงานด้วยเหรอวะพี่ เฮ้ยสายโทโบสวยอ่ะ โอ้โหเดินมาอินเตอร์โคตรสวยเลยทุกคนดูดิ เย็ดเนี้ยบจริงเนี้ยบจริงงานนี้ ยอมรับเลยว่าเนี้ยบเนี้ยบเนี้ยบ เจ็ดมากเดินมาโทโบไม่ขาดด้วยแบบต่อตรงด้วยนะ โอ้เย็ดเคสวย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  แล้วก็มีชุดอินเตอร์นะครับเนี่ยไม่รู้อินเตอร์หม้อน้ำอะเรียกไปก่อนอะเออแต่สายโทไอ ชุดอินเตอร์นี่สวยเอ้ยชุดอันเนี้ยท่อโทโบนี่สวยมากเลยนะครับผม เครื่องเป็นเครื่องอะไรเนี่ยพี่พี่นัทเครื่องตัวนี้
สามพัน
อืม กระจกเป็นกระจกอะไรนะพี่
ครับสแควร์
อ๋อ ทัชสแฟร์เอ้ยที่ที่นั่นบอกอะไรนะชื่ออะไรนะ เอ่อไอชายไอชาย กระจกทัชแฟร์ <laughs> ประตูคาร์บอน <laughs> ข้างในเปิดแอร์เย็นๆ เปิดเพลงมา ได้กำเกิน <laughs> ผมจำได้ผมชอบมากเลยคลิปนั้นอ่ะ นี่ก็มีวัดบูธนะข้างนี้แล้วก็อุ้ยวัดบูธอยู่นี่ไอสัตว์ แล้วก็ดิฟฟี่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็เจ็ดตัวนะ ไม่ต้องนับก็ได้ แล้วก็มีเอ่อ อีไอเขาเรียกอะไรเนี่ย ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ แต่ผมรู้ว่ามันทำหน้าที่ลบโค้ดนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็มีกล่องอะไรในกล่องผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ อ่าข้างชุดภายในก็เป็นชุดแบบ ชุดรถ drag นะครับผม พวงมาลัยก็เปลี่ยนนะครับ พวงมาลัยเป็นโมโมปะ ใช่ไหมนัท
ใช่
พวงมาลัยโมโมนะครับผม แล้วก็เบาะก็เป็นเบาะซิ่งนะครับ แล้วก็ข้างนี้ก็เป็นเบาะ drag นะครับ เบาะแข็งเบาะแข็งรถม่านเกียร์ซิ่งประมาณนี้ป่ะพี่นัท ข้างในก็มีถังในตัดอยู่สองถังนะครับผม อุ้ยเท่หล่อเท่ หล่อเท่ตรงถังในตัดนี่แหละ รถ เอาเอาเอารถเป็นไรเนี่ย เอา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 รถผีเข้านะครับผม รถผีเข้านะ ไป ข้างหลังนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ iron bar แล้วก็ฝาท้ายเอ่อคาร์บอนนะครับผม ท่อก็เป็นท่อเอ่อ ไทเทนะครับผม ส่วนค้ำบาร์ก็มีข้างในแล้วก็ข้างนอกนะครับ อย่างละตัวนะครับ แล้วก็ชุดพัดลมนะครับ ก็มาอยู่ข้างหลังนะครับผม แล้วก็หม้อแบตด้วยนะ เอฟ บี แบตเตอรี่นะ ปิดฝากระโปรง วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่ถนนเส้นใหม่นะครับ เป็นถนนที่พวกผมตัดกันมาใหม่เลยนะ เพิ่งเอาลงเมื่อกี้เลยนะ เอามาลงแล้วก็อัดคลิปนะครับ ไปตามมา น่าจะไปกันยังไม่ถูกนะ จริงๆมัน warp ไปได้นะครับ แต่มันไม่สนุกนะครับ เราต้องดันกันไป ดันไหมดันไหม ถ้าดันก็มาดิ
ดันดัน
มาดิ มาดิ สาม สองหนึ่งไป ไม่สนครับยัดอย่างเดียวครับอย่าขึ้นมานะขึ้นขึ้นกูปาดนะ ลูกไม่ทำครับนี่นี่นี่ขับแบบเสียวเสียวเสียวด้วยนะ นี่ นี่เสียงโบแบบเสียงเสียงแบบตัดเกียร์ในโคตรมันนะทุกคนแบบ
รถไฟเขามาจอดกลางทาง
นี่เป็นไงไอ้ชาย อืมมึงคิดว่าไงไอ้ชายอืม มาเสร็จนัดเหมือนแรงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูว่าแหกโค้งเราดู นี่นี่กูบอกแล้วกลัวหมอดู นี่ขึ้นทางนี้นี่ค่อยๆขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ นี่ค่อยๆขึ้นนะ นี่ซัดยาวเลยครับตรงยาวเลยทีนี้เผื่อคนอาจจะไม่รู้เส้นทางนะ แล้วดันกันมาโอ้เสร็จนัดแม่งนำโดดเลยวะ ผมยัดตามเลยนะนี่ผมไม่ได้ทำลูกนะที่เห็นรถมันตันๆเนี่ยผมไม่ได้ทำลูกนะแต่ผมขอทำก่อนนะ อ่อนอ่อนอ่อนให้คันหลังหน่อยเอ้ยนี่อ่ะเดี๋ยวกูแซงไปเนี่ยอืมก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่านะเสียนัดโอ้เพลงดังไปปะเอ้ยเสียงรถดังไปปะทุกคนเดี๋ยวผมเบาหน่อยแล้วกัน นี่ยัดโคตรมันบอกเลยมันกับเสียงนี่แหละสำหรับผมนะ
ตะกล้องเราเล่นลูกเดิมใช่ไหมตากล้อง
นี่เป็นไงเสียงตัดนี่ผมชอบมากเลย นี่ยกโพยกโพปล่อยจริงนี่เอ้าเอ้ากดผิดนะครับไปกดพับจอนะทุกคนนะเดี๋ยวเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมตัดไปหลังพับจอเสร็จเลยนะทุกคนนะ โอ้ยครับเข้ามากันต่อนะครับเมื่อกี้นะครับที่จอมันพับไปนะครับผมก็ขับมานิดนึงนะขับมาลองตัวที่ปั๊มนะครับผมโอเคไปกันต่อเลยนะครับ นี่ก็แอดมินใหม่เรานะครับชื่อบอสนะครับเฮ้ยบอสรายงานตัวกับ น้องๆหน่อย
เออสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นแอดมินใหม่นะครับ
เออ ครับฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยอย่าไปด่ามันเยอะนะมันเออเอ้ยหยอกหยอกหยอกบอสน้อง
<laughs>
<laughs> อย่าไปด่ามันเยอะนะครับผม
ครับแบนยกเซิร์ฟ
โอ้โหเกินไปบอส นี่ก็ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วทุกคนอีกนิดนึงนะมีที่สลัม
ตากล้อง ตากล้อง
meeting เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยในเซิร์ฟเดี๋ยวผมจัดนี่ กระบะแน่นอนลูปนะอย่าแทรกกันนะขออย่างเดียวผมจัดแน่นอนพรุ่งนี้มารอเลยสิบเก้านาฬิกานะ meeting ในลูปนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเต็มไอสัตว์เข้าเต็มเต็มรูเลย <laughs> มาเลยพรุ่งนี้นะกระบะ meeting เอ้ยวันนี้ดิเพราะว่าผมอัดคลิปวันนี้นะก็ผมลงคลิปนี้ก็คุณมาได้เลยไม่ใช่พรุ่งนี้ผมบอกผิดนะนี่สถานที่ก็ถนนรูปเลยนะตามมาเลยแล้วมาจอดรอในนี้เลยนะนี่จอดรอในนี้อย่าไปทะลึ่งชนปั๊มอีกอ่ะ <laughs> นี่มาจอดรอตรงนี้เลยนี่จอดได้หมดเลยตรงนี้สามแถวนะนี่จอดแถวนี้นะแถวนี้หนึ่งนะตรงนี้อีกหนึ่งนะแล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งนะตรงนี้อีกหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อีกหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งแล้วก็ตรงนี้อีกตรงนี้อีก นี่แล้วพอแถวนี้เต็มใช่ไหมยังไงก็เต็มอยู่แล้วผมรู้ว่าคนเราเยอะนะแล้วก็ขึ้นมาจอดตรงนี้นี่ก็จอดไปเลยแถวแบบนี้นะอย่าอย่าถอยหลังถอยลงนะนี่ก็จอดแบบนี้ต่อไปเลยนะไม่มีปัญหาเชื่อผมดิเราเล่นกันได้เล่นดีๆอ่ะคนเล่นดีๆมันก็มีเยอะนะคนเล่นเยี่ยๆชอบมาโปรใส่เซิร์ฟอะไรแบบนี้ก็มีเยอะนะครับ
ตากล้องหายไปแล้วอ่ะ
ไป เติมน้ำมันก่อนไหมเติมน้ำมันได้นะพี่นัท ผมขอเติมน้ำมันก่อนแล้วกันเฮ้ยน้องน้ำมันถังนี่อ่ะกูพูดถึงใครไหมเนี่ยไปไปไป ไปมาทางนี้นะครับขึ้นทางนี้ นี่มา ขึ้นโอเคมาแล้วนะ burn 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 สามสองหนึ่ง go อุ้ยยัดเข้ไอ้บอสยกล้อ เฮ้ยพี่นัทมึงแรงแปลกๆอะพี่ แรงเก
พี่นัทแฮนดิ้ง
ินนี่กว่าจะถึงท้ายเส้นก็ตกอยู่สิบถึงสิบห้านาทีนะครับเพราะว่าโคตรยาวเลยนะประมาณห้านาทีได้นะผมว่าถึงท้ายเส้นนะไกลอะอ้อมจากนี่ไปนู่นอะบางแสนอะ โคตรไกลเออวิวสวยได้ดูดิดูวิวข้างทางเลยทุกคนสวยไหม
ใช่เหรอ ใช่วิวอะสวยแต่มันอะ
แล้วเวลา ขึ้นลูปกันอะเราอย่าข้ามเลนนะเว้ยเราขับกันแบบนี้นะไม่หรือหรือไม่ก็ขับแถวเดียวไปเลยนะง่ายๆนะเฮ้ยแต่ชอบวิวอะลงเย็นบีมันด้วยนะแล้วดูวิววิววูดตรงนั้นดิน่าจอดถ่ายรูปก่อนวะ โอ้มันโอ้ย โอ้ยแต่ถ้าชนคันหนึ่งนี่ไปทั้งงานเลยนะผมว่า
มีสะพานขึ้นไปด้วยเหรอพี่
เฮ้ยจอดตรงนี้สวยมากเลยว่ะ พี่นัทจอดก่อนดิกูอยากถ่ายรูปแบบพี่ สวยนะเว้ย โอ้กำแพงนี่สูงเกินว่ะ ดูทุกคนสวยไหม พี่นัทไหนขอยืนบนนี้หน่อยดิ ขอยืนหน่อยขอยืนหน่อย เดี๋ยวรถผมส่งเงินเดี๋ยวไว้ถ่ายรูปหน่อยนะทุกคนนะ คนคงไม่เบื่อนะโอ้แต่กูมาแวะอะไรวะเนี่ยไปไปไปเดี๋ยวผมค่อยมาถ่ายหลังอืมอันนั้นเสร็จแล้วกันเอาไปทำปกเนาะ
แลนด์มาร์คแห่งใหม่
อ่ะ เอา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 แลนด์มาร์คใหม่นะแต่อย่ามาจอดนะบอกขับจนเอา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 พี่นัทได้ดีอะไร พี่นัทได้ดีอะไร
แปด
วัยรุ่นร้อนนะครับผมร้อนผมร้อนเมื่อกี้ไม่ได้โดดหรอกผมร้อนเฉยๆไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะผมร้อน ไปไปไปรวมหน้ากระดาน มาวัดกันหน่อยไหม สามสองหนึ่งไป อืมมาดิเอาหัวไปดิครับก็มาดิครับคิดว่าแรงจากไหนอะฮะ
ยกยกแปลก
ฮะ
เสียนัดชอบยกแปลก
<laughs> นี่โชว์ โชว์คนดูไป ของแปลกมีในโลกนะครับดิ ยกล้อเอียงข้างที่ไหนทำไม่ได้เซิร์ฟผมทำได้เอาดิ นี่เป็นไงพลังเทพนี่ไม่โหดทำไม่ได้ผมบอกเลย นี่นี่ไม่โหดทำไม่ได้ผมบอกเลยมีที่ไหนขับรถสองล้อขับกระบะสองล้อมันมีที่ไหน ถ้าไม่ใช่ผมอะอืม นี่เท่บอกเลยนี่ เฮ้ยตรงนี้ก็วิวสวยแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้สวยมากเลยบอส
ตรงไหนพี่
เฮ้ยกูชอบว่ะชอบวิวอ่ะ วิวสวยดีว่ะทุกคนว่าไง
เหมาะเหมาะมาแบบ meeting
เออขึ้นไป meeting ข้างบนเนี่ยจะได้ไม่โดนชนนะทุกคนนะ เฮ้ยใครเนี่ยใครมาเนี่ยโอ้นัทซิ่ง เฮ้ยแต่สวยว่ะ ชอบมากเลยนะ สวยมากเลยวิวอ่ะแบบลงยินบีสวยๆมามาขับรถวนรอบประเทศอะไรมาเนี่ยโอ้สวยอ่ะ
น่าจัดกิจกรรมวิ่งรอบรอบประเทศ
หนุก แต่จริงๆถนนนี้มันเป็นถนนลูปนะไม่ใช่ถนนกระบะซิ่งนะทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะ มันเป็นลูปนะต้องเอารถแบบ สามดออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ อะไรอ่ะรถอะไรอีกอ่ะพี่นัทเอามาลูปอ่ะ
จักรยาน
จักรยานพ่อมึงเลยได้เลย ต้องเอารถอะไรพวกนี้มาวิ่งนะไม่ใช่เอากระบะซิ่งมาแบบเดี๋ยวยากๆมาต้องเอารถที่แบบคล่องตัวแล้วมาเล่นอ่ะผมว่าน่าจะสนุกน่าดูนะครับผม ไป
แนวดิฟด้วย
อะไรแนวดิฟวะ
อืมนี่ตะกล้องมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็คือผมทำแบบนี้มาจริงๆเลยผมทำมาลูปกันนะครับคืออยากเล่นแบบเพื่อนนะครับแบบสี่คันอะไรเล่นประมาณเนี้ยเพราะว่าผมค่อนข้างเล่นรถอ่าเจแปนกันเยอะนะครับช่วงนี้ รถเก๋งอะไรพวกเนี้ยผมเล่นเยอะนะครับ
จีน
รถญี่ปุ่นอ่ะรถญี่ปุ่นอ่ะเอ้ยตรงนี้ก็มีปั๊มให้แวะนะครับถ้าแวะก็แวะได้เลยเป็นจุดซื้อข้าวซื้อน้ำครับผม
อ๋อ
ไปซัดยาวต่อแต่วิวสวยมากนะครับผมบอกเลยต้องมาที่นี่จริงๆเรื่องวิวนะ นี่มันก็ดันสนุกนะครับขับสนุกสนุกนะวนๆไป นี่ไปยาวๆไปนะครับกลางคืนอาจจะมืดหน่อยแต่กลางวันนะก็สว่างนะครับผม
ประมาณตีห้า
อืมจัดไปเฮ้ยทุกคนอยากได้รถอะไรกันอยู่มั่งตอนนี้ผมทำรถกันไม่ทันแล้วเพราะว่าไม่มีรถจะทำกันแล้วอ่ะ
สวย
ทุกคนเสนอกันมาได้นะอยากได้รถของใครนะ เสนอมาได้เลยนะเดี๋ยวให้ทีมงานผมไปทำให้นะครับผม นี่ไอสัตว์นี่นานเกินไปแล้วไอสัตว์ไม่ถึงสักที
อืม
<laughs> มันไกลมากเลยนะเว้ยไกลกว่าไอหมื่นเมตรอีกนะเว้ยทุกคนทุกคนว่าปะไกลกว่าหมื่นเมตรเออรอบแมปหนึ่งรอบอะทุกคน
นานมาก รอบแมปอ่ะ
นี่ถึงแล้วนะนี่เราไปจอดไปข้างในเอ้ยนี่ก็ถึงถนนนี้แล้วใช่ไหมเราก็ไปบางแสนได้เลยนะครับแต่ผมจะไม่ไปบางแสนนะครับผมจะไปนี่ ผมจะเข้าไปจอดในปั๊มนะเข้าเข้าในเลย
ทุกคนเข้านานแล้วครับแต่ผมยังไม่ถึงไหนเลยครับ
<laughs> นี่ก็ถึงปั๊มแล้วนะครับผม ที่ปั๊มก็สวยนะครับผมปั๊มจอดวิวถ่ายรูปก็ได้อยู่นะครับผมว่านะ นี่ ข้างนี้นะจอดสวยอยู่นะผมว่าจอดข้างในดีกว่าเสีย นี่ข้างในจอดสวยนะครับผมว่า
โอ้โห ที่ที่เข้าก็ปีนสูงเนาะ
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วผมขอบคุณครับ